อันนี้คือ
โอเค
ตอนมีอีกบท ใช่
อืม
เป็นแชท อันนี้เป็นแชทกลุ่ม
อืม ก็มีการโทรล่าสุดอ๋อลองโทร
เมื่อวานใช่พี่ เป็นแชทกลุ่มที่มีสมาชิก เป็นนี่เลย สร้างกลุ่มโดยปิยพร แล้วก็อันนี้เป็นผู้ดูแล แล้วก็คุณขันติมา นี่เลย
อืม
แล้วก็ อันนี้เป็นหลักฐานว่ากลุ่มนี้ ปิยาพร เป็นคนสร้างกลุ่มนี้เอง
อืม
แล้วก็เปลี่ยน มีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็นวรรณวิภาอยู่ดีแล้วก็เป็นรูปครูวรรณวิภา
อืม
ตามนี้เลย อันนี้เป็นยี่สิบหกสิงหามีการบอก
อืม ไม่ดูเวลาโต้ตอบนะ
อืม อันนี้ลองโทรกันเมื่อวานพี่
อ๋อ
ใช่ ลองโทรกันเมื่อวานนี้
ลองเข้าอะไรได้ไหมที่ว่าเข้าอ่ะคนเดียวอ่ะ
หมายถึงว่า
ที่ว่าใช้ไอ้เขาเดียวสามารถเข้าได้สามมัน
อ่า ก็คือไปดูที่ Facebook อันนี้คือแอคหลัก ก็คือปิยพร จะเห็นว่าจะมีทั้งปิยพรที่เป็นแอคหลักเข้าสู่ระบบอยู่
อืม
แล้วก็อีก ตอนมีอีกบท อันนี้ก็เป็นมิจฉาชีพเมื่อกี้นี้
อืม
แล้วก็มีที่เป็นปิยพรเฉยๆอีก สามารถเข้าได้
อ่าสลับไปเขาเข้าได้
อ่ะ สามารถไอ้เขาเข้าได้ เห็นไหม เป็นสลับไอ้เขาเป็นปิยพรแล้ว
อืม
และไหนจะมีคุณขันติมาที่ก็สามารถเข้าได้ที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม
อืมสามารถเข้าได้แต่เครื่องเดียว
นี่เลย ที่เป็นแอค
แต่ไม่มีรูปอะไร
แอคไม่มีอะไรเลย ตามนั้น นี่เลย มีการเข้าได้หลาย ทางนั้นเลย
มีสามสามอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้มีนี่ ปิยพรแอคหลัก คุณขันติมา ไหนจะมี อันเนี้ย อันนี้แหละ ตอนมีอีกบท ตอนหมดอีกแบบ อันเนี้ย
อืมตัวหลัก
ใช
คนคนส่ร้าง
อันนี้เฟซ อันนี้คือ นี่ อันนี้คือแชทของตอนมีอีกบท เป็นคน อย่างนี้เลย โทรศัพท์น็อกไปแล้ว
เออช้านิดนึง
โอเค
อืมโอเคประมาณนี้
อันนี้แหละ ใช่